ท่านก็พูดต่อไปว่าลูกเอ๋ยนี่เจ้าเหยียบประตูสวรรค์ สวรรค์มีจริงหรือไม่ถ้ามีประตูแล้ว นี่คืออารมณ์ที่แยกได้สองข้างสองอย่างนะฮะก็ยังไม่สามารถที่จะปฏิบัติอยู่ปฏิบัติได้ในถึงขั้นนิพพานเราเป็นมนุษย์ที่เราควรที่จะเอาโอกาสนี้เนี่ยทำประโยชน์ให้กับตนเองให้สูงที่สุดเพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีโทษมหันต์อาจารย์ได้นั่งเห็นเนี่ยนะครับคนที่มาหาอาจารย์เนี่ยนับได้10 ปีน่าจะถึงแสนคนปีละหมื่นคนได้มีความทุกข์สารวนอยู่ในขณะเดียวกันลักษณะเหมือนกัน อาจารย์ก็มองเห็นความที่เดือดร้อนในวัฏสงสารเนี่ย แล้วท่านทั้งหลายว่าพูดตอนนี้ท่านอาจจะไม่มีความรู้สึกว่าวัฏสงสารเป็นภัยมันเดือดร้อน แต่เมื่อไหร่ที่ท่านตายท่านจะตายอันที่จะพัดพรากจากของรักของหวงพัดพรากจากสิ่งที่ น่าทัศนาชื่นชม แม้แต่ร่างกายตัวเองนั้นเขาต้องเผาทิ้งอันนี้แหละเป็นตัวที่เราจะต้องมีความเดือดร้อนที่สุดเกิดก็เป็นเหตุทำให้เดือดร้อนตายก็เป็นเหตุทำให้เดือดร้อนเพราะฉะนั้นอารมณ์นิพพานก็เลยแยกสองอารมณ์ว่า สุขไม่ยึดทำไปเถิดทำบุญทำกุศลไม่ว่าจะทำผ้าป่าใดๆไม่ใช่เอาไปอวดอ้างว่าฉันทำผ้าป่าเป็นล้านฉันทำผ้าป่าเยอะมากอย่างดีได้ขึ้นสวรรค์แล้วก็ลงกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เทวดาทั้งหลายอยู่บนสวรรค์อยากจะมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่เพราะกลัวว่าศาสนาพุทธจะสิ้นซะก่อน อยากมาปฏิบัติธรรมให้ถึงโลกุตระธรรม มันจะถึงเข้าโลกุตระธรรมคือธรรมที่เหนือ พ้นแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเราก็จะไม่ยึดว่าสุขหรือทุกข์เราจะปล่อยอารมณ์ให้เป็นสุขก็มีความยินดีทุกข์ก็ไปปล่อยไปจะไม่ยึดนะฮะพอไม่ยึดแล้วปฏิบัติเริ่มปฏิบัติดูอารมณ์ตัวเองไปเรื่อยๆเมื่อภาษาภายนอกเข้าเนี่ยก็จะมีอารมณ์ที่เยือกเย็น อารมณ์ที่ไม่เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นอารมณ์แห่งนิพพานคืออารมณ์ที่เยือกเย็นนิพพานคือความที่ดับอารมณ์ที่ไร้ขอบเขตคืออารมณ์เกาะเกี่ยวในสภาวะธรรมที่ไม่เป็นโทษไม่เป็นภัย แล้วท่านก็จะเห็นอารมณ์ของสิ่งที่ราบเรียบอารมณ์ที่มีความสุขเกิดขึ้น ทำไปถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะยังทำติดขัดๆแต่เข้าถึงได้เขาเรียกอาการิโกธรรมอาการิโกธรรมเข้าได้ทุกสภาวะไม่จำกัดเวลา ท่านลองคิดดูนะฮะว่าสุขไม่ยึดทุกข์ไม่ทำทุกข์ไม่ยึด ค่อยๆปรับอารมณ์ให้อยู่ในอารมณ์ที่เสมออารมณ์ที่ราบเรียบแล้วท่านจะมีความสุขกับนิพพานที่อยู่ใกล้ตัวท่านเองครับ
ครับเอาละครับเป็นการบรรยายสารธรรมสั้นๆนะครับให้กับคุณผู้ชมได้มีแนวทางในการปฏิบัติธรรมกันต่อไปนะครับสำหรับ SMS นะครับยังคงส่ง SMS เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับในเบรกสุดท้ายเดี๋ยวเราจะกลับมาตอบ SMS แล้วก็เปิดรับสายให้กับคุณผู้ชมนะครับพิมพ์ B เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณนะครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและหนึ่งคำถามที่อยากขอคำปรึกษาจากท่านอาจารย์มากที่สุดส่งเข้ามาที่หมายเลข 4642266 นะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับ 5541774-5 เบรกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาตอบ SMS แล้วก็เปิดรับสายให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันส่วนในช่วงนี้ครับเราจะปิดเบรกกันนะครับในบทสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับผมของท่านอาจารย์ลือชัยนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับและส่วนช่วงหน้าครับบารมีธรรมนำสุขเรามีอีกหนึ่งแขกรับเชิญนะครับที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆที่เกิดขึ้นที่ประเทศพม่าช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
อ๋อ
ได้ไปเข้าคอร์สกับอาจารย์ลือชัยนะคะ มา2 ครั้งแล้วแล้วครั้งหลังเนี่ยก็คือได้ลูกอมมาแล้วก็ได้ผมของอาจารย์ลือชัยมาก็เลยเอาไปไว้ในพาน แล้วก็ห่อไว้เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะมาแกะหรืออะไรแล้วก็ถวายหมากพลูให้กับปู่กัสสปะแล้วทีนี้ก็กลับไปทำงานพอกลับไปทำงานเสร็จพอกลับมาวันเสาร์ก็ปรากฏว่ามีเส้นผมวางอยู่ บนห่อที่ว่าห่อผมของอาจารย์ลือชัย เส้นผมของอาจารย์มีเส้นผมสีขาวๆใสๆคล้ายๆเส้นเอ็นแต่ก็ มันจะเป็นลักษณะเล็กเล็กบ้างบางบ้างและมีแตกปลายด้วยก็เลยตกใจก็เลยใส่ไว้ใน ที่ใส่พระธาตุอะนะ แล้วก็ฝันเห็นผู้ชายขาวๆสูงๆหน้าตาแขกๆหล่อๆใส่เสื้อสีขาวด้วย ห่มขาวนะคะแต่ว่าตอนแรกไม่ทราบว่าเป็นปู่กัสสปะแต่อาจารย์ลือชัยบอกว่าเป็นปู่กับกัสสปะ ที่มานะคะ
กลับเข้าสู่รายการบารมีธรรมนะครับในช่วงนี้เราก็มีอีกหนึ่งแขกรับเชิญนะครับที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะครับที่เกิดขึ้นที่ประเทศพม่าหลังจากที่ได้ไปทัวร์บุญกับท่านอาจารย์มานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายต่อหลายคนนะครับที่มาร่วมรายการกับเราก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ดีๆอย่างเช่นVTR เมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมีท่านหนึ่งที่เล่าถึงประสบการณ์ของเส้นผมของท่านอาจารย์ที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าเกิด เปลี่ยนสีไปนะครับแล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับตัวเขานะครับก็มีการฝันนะครับเห็น ผู้ที่นุ่งขาวห่มขาวนะครับหน้าตาหล่อเหลาเหมือนแขกอะไรนี่นะฮะก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับแต่ละเรื่องแต่ละภาพที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันคุณต้องสัมผัสด้วยตัวคุณเองนะครับสิ่งต่างๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับส่วนในช่วงนี้ครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่านนะครับจะมาเล่าถึงประสบการณ์ดีๆที่เกิดขึ้นที่ประเทศพม่านะครับนาวาเอกหญิงคมคายมั่นเหมือนป้อมนะครับนั่งอยู่กับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไงครับต้องบอกว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่พม่าฮะ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
ครับ
เมื่อเดือนเมษานะคะ อาจารย์ได้พาพวกลูกศิษย์นะไปเที่ยวที่ประเทศพม่า
อืม ครับ อ่า
นะคะ พอไปถึงประเทศพม่าเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกเลยพี่คมคายพี่มีเวรกรรมกับประเทศนี้นะ
ครับ
ตอนที่อาจารย์บอกพี่พี่ก็เอ๊ะมีเวรกรรมกับประเทศพม่ามีเวรกรรมอะไรแต่อาจารย์ก็ยังไม่ได้บอก
อืม ครับ
แล้วก็พี่ก็พยายามทำบุญอยู่ที่ประเทศพม่าพี่ก็พยายามทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขา แต่พอตอนจะกลับเนี่ย
อืม ครับ
อาจารย์ก็พากรวดน้ำ
ครับ
นะคะกรวดน้ำพอพูดถึงมาถึงประเทศไทย มาถึงประเทศไทยนะคะพอพี่กลับถึงบ้านอ่ะ
อืม
พอพี่หลับตาล้างหน้าหรืออะไรพี่จะเห็นแต่พระราชวังบุเรงนอง
อืม
พี่ก็ยังสงสัยยังโทรศัพท์ถามอาจารย์ว่า
ครับ
พี่เป็นอะไรนะ
อืมฮึ
แล้วก็เมื่อวันที่9ถึงที่12กรกฎาคมเนี้ยอาจารย์ได้พาพวกพี่ไปประเทศพม่าอีกแล้วก็กลับไปที่พระราชวังบุเรงนอง
ครับ อืมฮึ
นะคะ พี่ก็พยายามเพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้อาจารย์บอกพี่แล้วว่าพี่เนี่ยไปวางยาฆ่าคนเป็นร้อยเลยแต่พี่ทำเพื่อชาตินะพี่ไม่ได้ทำเพื่อนั่นพี่ทำเพื่อชาติอ่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ อาจารย์ก็พยายามให้พี่ทำบุญพี่ก็ทำบุญอะไรต่างๆนานา
ครับ
ตอนก่อนจะกลับเนี่ยตอนนอนอยู่ที่โรงแรมเนี่ยพี่ก็นั่งสมาธิพี่ยังเห็นเลยพวกวิญญาณอะไรอะไรพวกเนี้ย
อืม
พอตอนเช้าเอาเลยพี่กำลังนั่งเข้าห้องน้ำอยู่อะไฟดับดับเปิดเปิดพอดีมีพี่คนหนึ่งเขาไปนอนห้องเดียวกับพี่พี่สุชาดา
ครับ
พี่สุชาดาก็หาว่าพี่เสียบคีย์การ์ดไม่แน่น
อืม
นะฮะก็พยายามไปเสียบคีย์การ์ดใหม่
ครับ
ซึ่งไฟก็เป็นเหมือนเดิมคือเดี๋ยวดับเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวดับอย่างเงี้ย
อืม อืม ตกใจ
ค่ะตกใจตกใจพี่ยังคิดว่าเอ้ยพี่ไปพม่าสองครั้งพี่ไม่เคยเป็นอะไรนะแต่พอครั้งนี้
ตอนนั้นตกใจ อือฮึ
แล้วมีอีกค่ะเหตุการณ์มีเกิดขึ้นอีกเมื่อวันที่28วันพฤหัสเนี้ย
ครับ
พี่ไปทำงานขับรถไปกับน้องสองคนใช่28
ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ครับ
มันพฤหัสเนี้ย
ฮะ
ขับรถไปทำงานก็แบบยังไงเพราะงานมันจะเข้า8 โมงครึ่งพี่ก็รีบแบบรีบขับรถเพื่อจะให้ถึงที่งานก่อน8
ครับ
โมงครึ่ง
ครับ
ก็แซงรถพวกรุ่นน้องไปอ่ะ
ฮะ
ปรากฏว่าพวกรุ่นน้องอ่ะเขาเห็นว่า คนขับรถนะไม่ใช่น้องพี่เป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆ
อืม
แล้วข้างหลังรถพี่มีคนนั่งไปด้วยเขาก็เลยถามน้องว่า
เยอะไหมฮะเยอะไหม
ประมาณ3 หรือ 4 คนนะ
นั่งอยู่ในรถก็คือเต็มคันรถ
ใช่นั่งในรถ ใช่เพราะพี่ไปกับน้องสองคน
อืม
แต่คนขับก็ไม่ใช่น้องด้วยนะเห็นเป็นผู้ชายตัวใหญ่
ครับ คือคนที่ขับรถตามหลังมาเนี่ย
ๆเขาเห็นไป
เห็นว่าภายในรถไม่ได้นั่งกันแค่สองคนแต่นั่งกันมากกว่านั้น
ใช่ ใช่
ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อฮะ
ค่ะก็คือบสถามอาจารย์อาจารย์บอกว่า มีวิญญาณที่ประเทศพม่าที่พี่วางยาฆ่าเขาไว้เขาตามพี่มา
ตามมา
อืมไม่ใช่เห็นเนี่ยพี่ชายเห็นคนเดียวยังมีอีกคนอื่นเห็นอีกนะคะ
อืม ครับ
ตอนตะกี้ที่พี่เล่าอะคือตอน8 โมงเช้าพอตอนเย็นประมาณสัก5
อือฮึ
โมงเย็นพี่กลับอีกก็มีพอพี่ขับรถขึ้นมาจะมีคนเห็นอีกว่ามีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหลัง
อืม อืม
อืมค่ะ
ก็มีผู้หญิงนั่งด้วย
ใช่มีผู้หญิงนั่งแต่ไม่ใช่มีพี่กับน้องสองคนเท่านั้นเอง
อือฮึ ครับ
ครับ
ก็คืออาจารย์บอกว่าเป็นเหมือนกับว่าวิญญาณที่มีวิบากพัวพันติดตามมา
อืม ค่ะ ใช่ครับ
เป็นยังไงครับอาจารย์เรื่องของพี่คมคายเนี่ยฮะ
อ๋อ คืออาจารย์เนี่ยนั่งเห็นนะฮะคุณถือว่าชาวพม่าเนี่ยเข้ามาตัดไม้เพื่อที่ไปสร้างของเขานะฮะแต่ด้วยความไม่ไว้วางใจของเจ้านายเก่าของพี่คมคายเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็ให้พี่คมคายเนี่ยสอดแทรกเข้าไปดู
อือฮึ
ก็ไปทำดีกับเขาเสร็จจนเขาไว้ใจนะฮะก็มีข้าวกินข้าวกินน้ำกัน
ครับ
วันหนึ่งได้รับคำสั่งต้องไปใช้ยาเบื่อเขาเนี่ยนะฮะเกือบ100
อือฮึ
ศพ แล้วก็บางคนที่อาจารย์เห็นภาพนิมิตเนี่ยที่ลำคอนะฮะมีน้ำฟูน้ำลายฟูปากบางคนก็ปวดท้องนอน
อืม ครับ อืม
แต่พี่คมคายเสร็จก็ออกมาอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
อาจารย์พูดเสมอเนี่ยอาจารย์ไม่ได้นอนเลยนะ
ครับ
อาจารย์เกรงว่าผู้คนที่ทางเนี้ยจะตามมา
อืมอืม
คณะศิษย์ของอาจารย์เนี่ยจะเป็นอะไรไป อาจารย์พูดตลอดเสร็จแล้วมาถึงเมืองไทยไม่คาดคิดก็เกิดเนี่ยพี่คมคายยังป่วยอยู่2 อาทิตย์แล้ว
ไม่สบาย
อืมอืมแล้วตอนนี้ได้มีการ
นะฮะ ยังเป็น2 อาทิตย์
ยังไงบ้างครับสำหรับ วิบากที่เราพัวพันติดตามมาเนี่ยครับได้ทำบุญทำอะไรยังไงครับ
ถวายสังฆทาน
ครับ
ไปถวายสังฆทานให้ค่ะอาจารย์ก็ช่วยถวายสังฆทาน
อืม
ไปถวาย
ให้ด้วย
อืมเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ตอนนี้มันพอที่จะ
สังฆทานกัน พอบรรเทาลงแล้ว
บรรเทาลงได้
นะฮะ
อือฮึหมดหรือยังฮะ
พี่
หมดหรือยังเอ่ยอืม
เริ่มจะหมดแล้วนะคุณทีเดี๋ยวพี่คงหายนะครับ
<laughs> ก็อาจจะยังมีบางดวงที่ยังไม่ยอมที่จะอโหสิอะไรยังไงก็ว่ากันไปก็ต้องทำบุญต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ครับ ทำบุญให้มากๆนะฮะเดี๋ยวละลายกัน
ครับตอนนี้มีสายเข้ามาครับคุณสมพรสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสมพร
ครับสวัสดีครับ
ครับผม นี่เป็นอีกหนึ่งท่านหรือเปล่าครับ
น้องน้องที่เห็นเนี่ยค่ะ
อ๋อที่เห็น
อ๋อ
ค่ะ
เอาเป็นยังไงฮะคุณสมพรครับเล่าให้เราฟังสักนิดนึงครับว่าเห็นอะไรยังไงเกิดขึ้นครับ
ครับ อ๋อก็เป็น เช้าผมก็ขับรถไปทำงานปกติอะ
ครับ
แต่เห็นว่า มีรถ พิกิตผ่านไปก็เลยถามแฟนว่าเอ้ยนี่รถพิกิตหรือเปล่า
อืม
เออพอดีเห็นทำไมมีคนนั่งหลัง พาใครมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
แค่เห็นแค่เนี้ยครับ
คุณสมพรฮะ
ครับ
ครับผมอ่ะว่าอีกทีครับเมื่อสักครู่นี้เสียงขาดหายไป
ครับ ครับผมก็ เห็นรถพิกิตเขาผ่านไปก็เลยถามแฟนนะครับว่าเอ้ยวันนี้พิกิตเอาใครมา ไม่เห็นมีคนนั่งหลังรถพอดีมันมีแสงแดดสะท้อนตอนเช้าอ่ะก็เลยเห็นปกติฟิล์มแกดำ
อืม ครับ
ครับ
อืมพอมาถามก็บอกว่าไม่ได้มีใคร นะฮะแต่ว่าคุณสมพรเห็น
ครับผม
ค่ะเขาเป็นคนเห็นค่ะ
ครับครับ
อืมเห็นนี่ช่วงเช้าใช่ไหมฮะ
ช่วงเช้าช่วงราวๆ8 โมง
ครับ อย่างตัวคุณสมพรเองได้มีประสบการณ์อะไรไหมครับในเรื่องลี้ลับแบบนี้
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะฮะ
ครับ
ครับผมครับเอาละฮะขอบคุณนะครับคุณสมพรครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับนี่นะฮะก็ยืนยันว่าเป็นผู้ที่เห็น
ครับ
นะครับสำหรับวิญญาณนะครับที่ติดตามมาอยู่บนรถนั่นเอง
ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องเล่านะครับที่ พี่คมคายนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากนี้ประสบการณ์ต่างๆที่ได้ไปทัวร์บุญกับท่านอาจารย์มาเป็นยังไงบ้างครับมีเรื่องอะไรที่ชวนให้ขนลุกบ้างไหมฮะ
ชวนขนลุกไม่มีแต่พี่เนี่ยเป็นคนแบบยังไงอะทำสมาธิไม่ได้แต่พอพี่มาทัวร์บุญกับอาจารย์อย่างไปพม่าครั้งแรกเนี่ย
ครับ อืม ครับ
พี่สามารถกลับไปถึงบ้านเนี่ยพี่นั่งสมาธิได้เลยคนแรกที่พี่เห็นใครรู้ไหมพี่นั่งเห็นอาจารย์ลือชัยเลยค่ะ
อืม ครับ อืม
พี่ยังตกใจเพราะว่าพี่ไม่เคยนั่งได้
อืม
พอเห็นอาจารย์ลือชัยพี่รีบออกจากสมาธิเลยตกใจมากเลยค่ะเห็นอาจารย์แล้วเนี่ยทุกวันนี้พี่ก็ปฏิบัติมา
อืม อืมอืมอืม อืม ครับ
นั่นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไงค่ะ
อืมฮึอืมฮึอาจารย์ฮะต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยมีการเริ่มในเรื่องของการปฏิบัตินะครับเริ่มจากการสมถะนั่งสมาธิไปก่อนจนมีการยกระดับไปเรื่อยๆแนวทางของท่านอาจารย์ที่สอนลูกศิษย์หลายๆคนในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยอาจารย์จะแนะนำเคล็ดเทคนิควิธีในการปฏิบัติยังไงบ้างครับในเรื่องของการทำสมาธิให้มันสงบนิ่งไม่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ครับคุณที
ฟุ้งซ่านฟุ้งเฟ้อคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มันจะมีหลายๆเรื่องที่จะเข้ามาในหัวเราเช่นที่เขาเรียกกันว่านิวรณ์ห้านั่นเองครับอาจารย์ฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อใช่ฮะคุณทีฮะความฟุ้งซ่านแต่ละคนจะแตกต่างกันไป
ครับ
เนี่ยอาจารย์ก็จะใช้ญาณบารมีของอาจารย์ดูก่อนว่าแต่ละท่านที่มาเนี่ย เหมาะที่จะทำอะไรก่อนเหมาะที่จะเดินจะนั่งบางท่านในกิจฟุ้งซ่านมากเลยนะครับ
ครับ ฮะ
อาจารย์ก็จะหากุศโลบายพาเดินก่อน
ครับ
เดินจงกรมให้เหนื่อยนะฮะ
อืม
แล้วก็นั่งเพราะคนเราเหนื่อยเนี่ยคนเราจะไม่คิดมากแต่ถ้าร่างกายสุขสบายหลับตาปั๊บคิดเลยไปนู่นไปนี่แต่พอรู้สึกเหนื่อยนะฮะก็จะนั่งหลับตานิ่งๆ
ครับ อืม ครับ ร่างกายอยากพัก
ครับ
อือฮึ
แล้วก็จะใช้บารมีพลังที่มีอยู่ฮะส่งให้ว่าขอให้
ครับ
ได้ถึงนะขอให้ไปถึงก็ให้สงบนิ่ง
อืม อืม
อันดับแรกในการปฏิบัติถ้าสงบนิ่งแล้วเนี่ยจะมีกำลังใจนะฮะคุณที
ครับ ฮะ
แต่อาจารย์ก็จะสกัดกั้นความอยากโดยอย่าเพิ่งอยากเห็นเหมือนอาจารย์นะ อย่าเพิ่งอยากสัมผัสนู่นสัมผัสนี่เอาให้นิ่งก่อน
ครับ
สมาธิเป็นพื้นฐานนะฮะเป็นสภาวะที่มันนิ่งแล้วเนี่ยทุกอย่างจะงอกขึ้นมาเองเสมือนเราปลูกถั่วงอกเนี่ยนะฮะ
ครับ อือฮึ
ถ้าได้ดินดีความชื้นดีมันจะเริ่มงอกและสูงขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
เราจะปูพื้นฐานให้นิ่งก่อนให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมก่อน
อืม ครับ
แล้วค่อยขยับแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน
อืม
เราจะมาเอาคนเยอะๆมากๆคนมารวมกันแล้วสอนเป็นขั้นเป็นขั้นไป
ครับ
อย่างนี้นี่มันจะถึงช้าแต่อาจารย์จะแยกประเภทท่านที่มาว่าท่านนี้ควรจะอย่างนี้อาจารย์จะแยกเป็น
อือฮึ
2-3 กลุ่ม
อืม
แล้วอาจารย์ก็จะพานั่งเป็นทีละกลุ่มละกลุ่ม
ครับ
ไปที่พม่า อาจารย์ก็ทำด้วยกุศโลบายเดินเดินไหว้นู่นไหว้นี่เสร็จ
อือฮึ
อ่ะเรานั่งกันนะ
ครับ
ครับเรานั่ง ผู้ที่ไม่เดินผู้ที่นั่งได้เลยก็คือไม่ต้องเดินก็นั่งได้เลยก็มานั่งกับเรานั่งเสร็จ
อืม อือฮึ อือฮึ
เสร็จก็จะพาไปกราบนู่นกราบนี่เพื่อ